ไม่มีขาด
อันนี้คือวิธีการปลูกต้นขนุนของสวนของแม่ก้อยนะคะ อันนี้เราก็จะเตรียมหลุมไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ผสมน้ำนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะกรีดถุงนะคะ
กรีดเอาพลาสติกใสออกนะคะ กรีดเอาพลาสติกใสออกด้วยนะคะ
อันนี้คือที่สำคัญเลยนะคะ มันจะมีพลาสติกใส นี่ เราก็ต้องแกะ แกะ
แกะออกเจ้าค่ะ แกะออก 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 เดี๋ยวประสูได้อยู่นะคะ ค่อยๆแกะนะคะ เดี๋ยวรากขนุนเราจะตุยนะคะ ค่อยๆแกะเจ้าค่ะ แน่นแถวฟางก็ได้ นี่ขาดแล้วค่ะ ขาดแล้วค่ะ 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 ติกใสค่ะ ติกใสค่ะ ออกแล้วค่ะ โอ้ หลายชั้นค่ะ หลายชั้นค่ะ หลายชั้นมากค่ะ ออกแล้วค่ะ แล้วก็ อุ้ย มีหลายชั้นแท้ต้นนี้ มัดอย่างแน่นหนานะคะ บ่งบอกว่าซื้อต้นที่ไม่สมบูรณ์มานะคะ
ก็ไม่ต้องไปแกะออกสิ
บ่แกะออกบ่ได้เด้อหญิง แกะออก นี่ค่ะ เอาออกค่ะ เอาออกค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ เราจะปลูกขนุนแล้วนะคะ เอาลงดินแล้วนะคะ ต้นยุบยาบยุบยาบอยู่นะคะ จะรอดหรือจะตายคะ จะรอดหรือจะตุยคะ โอ้ เออเออเออ จะรอดที่จะตุ๋ยค่ะ จะรอดที่จะตุ๋ยค่ะ นี่ค่ะ ปลูกแค่นี้เลยค่ะ
อันนี้ก็คือเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
กดนิดนึงค่ะ แล้วก็ พรวนดินนิดนึงนะคะ พรวนดินนิดนึงค่ะ พรวนค่ะ พรวน
อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ
พรวนนิดนึงค่ะ นิดนึงค่ะ พรวนนิดนึงค่ะ แล้วก็ นะคะ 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 ส่วนไม้นี้ก็ เสียบไว้เหมือนเดิมค่ะ เสียบไว้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ นะคะ นะคะ แป๊บนึงนะคะ
อันนี้เป็นอะไรคะแม่
อันนี้ ไม่ให้หญ้าขึ้นนะคะ ทำไม่ให้หญ้าขึ้นแล้วก็ เวลาแดดจัดๆมันก็จะอมน้ำ ชุ่มน้ำแบบว่าดินก็จะอมน้ำตลอดเวลา
อ๋อ เหมือนเราอมน้ำใช่ไหมคะ
ค่ะ เหมือนเราอมน้ำนะคะ เพราะว่า มันก็จะสามารถช่วยอมน้ำได้นานขึ้นนะคะ ถ้าเรา มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ